สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
The Seed คู่หูก้องโลก 5 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
สวัสดีครับ นี่คือ 360 องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณ กับมิติใหม่ channel 5 Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมในข่าวภาคค่ำททบ 5 วันนี้ครับ เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วน่าติดตามดังนี้ WMO ชี้ความจำเป็นเร่งด่วนสร้างระบบตรวจวัดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแบบบูรณาการระดับโลก UN ระบุลดการปล่อยมีเทนคือเบรกฉุกเฉินที่สำคัญที่สุดในการรับมือวิกฤตสภาพภูมิอากาศ มีเทนจากพื้นที่ชุ่มน้ำในเขตร้อนก็กำลังพุ่งสูงกดดันเป้าหมายสภาพภูมิอากาศโลก ขยะพลาสติกในคองโกหลากท่วมปิดกั้นเขื่อนจนเกิดไฟดับเป็นวงกว้าง ในการพูดคุยเพื่อนำสู่การ Go Green วันนี้เจาะประเด็น Go Green ผวาทรัมป์ทำโลกเปลี่ยนทิศธุรกิจตั้งรับอย่างไรกับผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจระหว่างประเทศรองศาสตราจารย์ดร.อัดพิสารวณิช ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกพุธที่ 20 พฤศจิกายน 2567 มาเริ่มที่การอัปเดตการรายงานการเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจกที่กำลังกลายเป็นสัญญาณเตือนภัยอันตรายระดับโลกนะครับเมื่อ ก็จากการที่ตัวเลขการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่พุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ WMO เคลื่อนไหวชี้ให้โลกเห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการสร้างระบบตรวจวัดก๊าซเรือนกระจกแบบบูรณาการในระดับโลกครับ รายงานข้อมูลสภาพภูมิอากาศล่าสุดของ WMO ระบุว่าปี 2567 จะกลายเป็นปีที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยอุณหภูมิโลกจะสูงเกิน 1.5 องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมครับ ขณะเดียวกันข้อมูลปี 66 ซึ่งเป็นปีล่าสุดที่มีการจดบันทึกก็พบว่าความเข้มข้นของก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศได้เพิ่มขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในโลกด้วยนะครับรายงานนี้ได้เผยแพร่ควบคู่กับการประชุม COP29 ที่เมืองบากูประเทศอาเซอร์ไบจานเพื่อแสดงให้เห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั่วโลกครับพร้อมกับการสร้างระบบตรวจวัดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแบบบูรณาการในระดับโลกด้วยสำหรับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณมหาศาลนั้นจะส่งผลกระทบในระยะยาวก็เนื่องจากอายุของคาร์บอนไดออกไซด์นั้นจะอยู่ในชั้นบรรยากาศได้นานซึ่งหมายถึงอุณหภูมิโลกจะยังคงเพิ่มสูงขึ้นในอีกหลายชั่วอายุคนหากการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ยังไม่ถึงจุดสมดุลสุทธิหรือ Net Zero ครับคาดปีนี้การปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ทั่วโลกจะเพิ่มขึ้นเป็น 11,600 ล้านตันนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึง 1,000 ล้านตัน โดยการปล่อยจากเชื้อเพลิงฟอสซิลมีสัดส่วนถึง 37,400 ล้านตันหรือเกือบ 80% เลยครับนี่เองครับที่เป็นสัญญาณอันตรายเพราะว่าการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในอัตรา 40,000 ล้านตันต่อปีนั้นก็เป็นเหตุให้ความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนำไปสู่ความร้อนโลกนะครับที่มีอันตรายและก็รุนแรงขึ้นครับนักวิทยาศาสตร์บอกว่าการที่ก๊าซเรือนกระจกเพิ่มแล้วโลกต้องร้อนขึ้นนั้นเป็นกฎทางฟิสิกส์จากธรรมชาติครับที่เราไม่สามารถต่อรองได้เราจึงจำเป็นต้องรักษาเสถียรภาพของอุณหภูมิโลกเพื่อสุขภาพของมนุษย์และสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับ ในการประชุมสภาพภูมิอากาศโลกขอบ 29 ยังพบแนวทางใหม่ที่เป็นเสมือนเบรกแบบเร่งด่วนเพื่อป้องกันอุณหภูมิโลกไม่ให้พุ่งสูงขึ้นนะครับเมื่อ องค์การสหประชาชาติหรือ UN ระบุการลดการปล่อยก๊าซมีเทนคือเบรกฉุกเฉินที่สำคัญที่สุดในการรับมือกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศครับ การประชุมขอบ 29 ประกาศความริเริ่มใหม่นะครับเพื่อลดการปล่อยก๊าซมีเทนจากขยะอาหารและขยะอินทรีย์เนื่องจากว่าขยะอาหารที่เน่าเปื่อยในหลุมขยะนั้นปล่อยก๊าซมีเทนประมาณ 20% ของการปล่อยก๊าซมีเทนที่เกิดจากมนุษย์ทั่วโลกครับ The Guardian เปิดเผยข้อมูลเมื่อต้นปีด้วยว่าพบมีการรั่วไหลของก๊าซมีเทนขนาดใหญ่จากหลุมขยะกว่า 1,000 ครั้งตั้งแต่ปี 2562 ครับการลดการปล่อยก๊าซมีเทนจากหลุมขยะแหล่งพลังงานฟอสซิลและการเกษตรจึงจะช่วยชะลออุณหภูมิโลกที่เพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับองค์การสหประชาชาติหรือ UN จึงระบุว่าการลดการปล่อยก๊าซมีเทนซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ทรงพลังแต่มีอายุสั้นในชั้นบรรยากาศคือเบรกฉุกเฉินที่สำคัญที่สุดในการรับมือกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศครับผู้นำการเจรจาเรื่องนี้ในขอบ 29 ประกาศว่าจะผลักดันให้ประเทศต่างๆตั้งเป้าหมายจัดการขยะอาหารในคำมั่นด้านสภาพภูมิอากาศแห่งชาติหรือ NDCs นะครับของแต่ละประเทศในอนาคตด้วยครับตอนนี้ก็มีมากกว่า 30 ประเทศได้ลงนามในปฏิญญาฉบับนี้แล้วนะครับ เช่นสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ไนจีเรีย บราซิล ญี่ปุ่น รัสเซีย และเม็กซิโกครับ ซึ่งถือเป็นการปล่อยมีเทนรวมกันเกือบ 50% ของการปล่อยก๊าซมีเทนจากขยะอินทรีย์ทั่วโลกเลยนะครับสำหรับประโยชน์จากการลดการปล่อยมีเทนเพื่อควบคุมอุณหภูมิโลกนั้น อีกก็คือเราสามารถนำก๊าซมีเทนจากขยะไปใช้เป็นแหล่งพลังงานทดแทนการปล่อยทิ้งไปในอากาศได้นะครับ ขณะที่การลดขยะอาหารด้วยการนำกลับมาใช้เป็นแหล่งโปรตีน ก็จะสามารถเลี้ยงประชากรที่อดอยากแทนที่จะปล่อยให้กลายไปเป็นตัวกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยครับปฏิญญาฉบับนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ นอกจากมีเทนจากขยะอินทรีย์มีเทนที่ปล่อยออกมาจากพื้นที่ชุ่มน้ำก็มีปัญหาต่อโลกไม่แพ้กันนะครับเมื่อ การตรวจวัดมีเทนจากพื้นที่ชุ่มน้ำในเขตร้อนพบกำลังพุ่งสูงกดดันเป้าหมายสภาพภูมิอากาศโลกด้วยนะครับ Global Methane Budget ออกรายงานพื้นที่ชุ่มน้ำในเขตร้อนกำลังปล่อยก๊าซมีเทนในปริมาณที่สูงกว่าที่เคยครับเป็นสัญญาณเตือนที่บอกกับเราว่าการบรรลุเป้าหมายด้านสภาพภูมิอากาศโลกกำลังหลุดลอยไปเรื่อยๆพื้นที่ชุ่มน้ำในเขตร้อนก็คือป่าชายเลนป่าพลุและบึงในภูมิภาคอเมซอนแอฟริกากลางและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ข้อมูลล่าสุดในเดือนกันยายนก็ชี้ว่าก๊าซมีเทนในชั้นบรรยากาศทั้งเพิ่มขึ้นมากและเพิ่มขึ้นเร็วที่สุดกว่าช่วงใดๆนับตั้งแต่มีการจดบันทึกมาตั้งแต่ปี 2523 ครับพื้นที่ชุ่มน้ำมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เพราะว่าเป็นแหล่งเก็บกักคาร์บอนจำนวนมหาศาลในรูปของซากพืชที่ย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ในดินครับเมื่ออุณหภูมิโลกเพิ่มสูงขึ้นกระบวนการย่อยสลายนี้ก็จะเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นส่งผลให้มีก๊าซมีเทนปลดปล่อยออกมามากขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้การมีฝนที่ตกหนักจากภาวะโลกร้อนก็ยังทำให้พื้นที่ชุ่มน้ำขยายตัวได้มากขึ้นจึงยิ่งเร่งการปล่อยก๊าซมีเทนเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับสำหรับก๊าซมีเทนมีความสามารถในการกักเก็บความร้อนได้สูงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 80 เท่า แต่มีอายุที่จะคงอยู่ในชั้นบรรยากาศที่สั้นกว่าครับ โดยมีเทนมีส่วนถึง 1 ใน 3 ในการทำให้อุณหภูมิโลกนั้นเพิ่มสูงขึ้น 1.3 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2393 ครับ มาดูปัญหาขยะที่ไม่ต้องรอว่าสร้างผลกระทบให้กับสิ่งแวดล้อมเมื่อไหร่นะครับ เพราะเรื่องต่อไปนี้กำลังบอกว่าขยะได้สร้างปัญหากับเราทันทีแล้วนะครับ เมื่อ ขยะพลาสติกในคองโกได้หลากท่วมจนปิดกั้นเขื่อนส่งผลให้เกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างครับ ขยะพลาสติกจำนวนมหาศาลที่ไหลเข้าสู่เขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังน้ำในภาคตะวันออกของคองโกนั้นกำลังสร้างปัญหาไฟฟ้าดับอย่างต่อเนื่องในหลายเมืองใหญ่เลยครับซึ่งส่งผลกระทบต่อธุรกิจและการดำรงชีวิตของประชาชนแล้วครับเนื่องจากว่าขยะไปปิดกั้นน้ำไม่ให้น้ำไหลเข้าสู่ท่อเพื่อสร้างแรงดันและความเร็วที่จำเป็นสำหรับเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าส่งผลให้การจ่ายไฟต้องหยุดชะงักหลายชั่วโมงต่อวันครับสาเหตุเกิดจากมีการใช้พลาสติกในคองโกที่เพิ่มขึ้นแต่ขาดการจัดเก็บที่เป็นระบบครับประกอบกับเมื่อฝนตกหนักขยะพลาสติกก็ไหลจากพื้นที่ภูเขาสูงลงสู่ทะเลสาบแล้วไปสะสมตัวอยู่ในเขื่อนครับแม้จะระดมทีมทำความสะอาดเพื่อนำขยะออกทุกวันแต่ปริมาณขยะที่ไหลเข้ามามากทำให้ยากที่จะแก้ปัญหานี้ได้ครับรัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมคองโกบอกว่าต้องแก้ไขปัญหาตั้งแต่ระดับครัวเรือนโดยการสนับสนุนให้ประชาชนเข้าร่วมระบบจัดเก็บขยะในชุมชนซึ่งก็คงจะไม่ทันที่จะแก้ปัญหาการขาดแคลนไฟฟ้าเฉพาะหน้าได้นะครับชาวคองโกจึงต้องเจอกับปัญหานี้ต่อไปจนกว่าจะแก้ไขปัญหาขยะพลาสติกที่ต้นทางได้สำเร็จครับ นี่คือความหลากหลายของข้อมูลถึงสถานการณ์ที่เราต้องช่วยกัน Go Green กันทั้งโลกนะครับเราถึงจะเปลี่ยนแปลงโลกที่เปลี่ยนไปนี้ได้ครับ สำหรับช่วงของการพูดคุยเพื่อนำสู่การ Go Green วันนี้อาจดูเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกแต่บอกเลยนะครับว่าส่งผลกระทบใกล้ตัวคุณผู้ชมอย่างชัดเจนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแน่ครับก็จากการที่โลกได้ผู้นำอเมริกาคนใหม่เป็นนายโดนัลด์ทรัมป์ประเด็นที่หลายฝ่ายเกรงกันก็คือจะมาขวางการแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศที่โลกเขากำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ครับและเนี่ยครับเราจะมาเจาะชัยชนะของทรัมป์จะทำการ Go Green เปลี่ยนทิศและส่งผลกระทบกับเราอย่างไรกับผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจระหว่างประเทศรองศาสตราจารย์ดร.อัจ พิสารวานิชครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณแซคครับ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับ
ด้วยความยินดีครับคุณแซคครับ
อาจารย์จะมาแชร์อะไรให้คุณผู้ชมบ้านทราบครับ
ผมคิดว่าทรัมป์มาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ เรื่องหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของภาวะโลกร้อน
ครับ
ทรัมป์ไม่ชอบ climate change เรามาดูกันต่อไปนะครับว่าจะกระทบอุตสาหกรรมไทยอย่างไร หรือธุรกิจไทยอย่างไร
โฟกัสเลยนะคนไทยต้องรู้นะ
ในนโยบายทรัมป์เนี่ยนะครับ แล้วที่ปรับตัวไปแล้วเนี่ยจะทำยังไงอ่ะ
นั่นไง
ครับผม
น่าสนใจอย่างยิ่งพักสักครู่กับ360องศา Go Green ครับ